อันนี้ปลา
มันก็จะสู้กันนะพุทธบิดา
ใช่ใช้ชูเกอร์
เยี่ยมมาก
เย็นลูกอะไรนะพ่อหนูลืม
ไหน ไอ้มะเดื่อป่า
ใช้มะเดื่อ เป็นมะเดื่อป่านะคะพี่
แต่เขาเรียกย่างเอิญนะแต่มันถ้าเป็นมะเดื่อต้นจะใหญ่กว่านี้นะมันก็พันธุ์เดียวกับมะเดื่อแหละ
แต่ว่า
แต่เรากินไม่ได้
อ๋ออันนี้กินไม่ได้
กินได้
กินไม่ได้ กินเมา
มันเมา
โอ้ยน่าโอ้บ้า น่า
นั่นแหละ
กินได้เนี่ย
เออไอ้
พี่เอ๊ะ
เนี่ยกินได้เนี่ย
พี่เอ๊ะยังทางนี่
กินได้กินแล้ว
มันต้องรู้สู้ๆนี่มันไม่สู้
แม่ก็พูดซะแม่ตกใจเลยคิดว่าแม่ตกใจอะไร
เออนั่นแหละ
ไอ้แต่แบบนี้กินได้เนี่ย
นี่แบบนี้กินได้นะคะพี่
อันนี้เป็นเหมือนกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะที่เขา
อุ้ย
สวิตอะไรที่ไหน
เป็น สวิตเซอร์แลนด์มีลูกใหญ่กว่านี้อีก
แล้วรู้สึกว่าพอไปอย่างนั้นเอาก็กับโอ้ไกด์ผ่อน
เออนี่แหละ กินได้
อ่ะข้างในมันจะมีปีเมื่อไปวุ้นด้วย
หรอไม่เคยกินเลย
ลองแค่ให้ พ่อจะกินแล้วเนาะ
นี่
อัวเอาฟังอัว
กล้วยป่า
มาแห้มาเนี่ยอย่างเนี้ย มันมีอย่างแห้งอย่างสดปะ
โอ้นี่อย่างอันนี้อย่างแห้ง
แต่มันก็กินได้นะ เขาเรียกว่ากุ้งก็
คูซะ ภาษากะเหรี่ยงนะคะพี่ๆสวัสดีค่ะแบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะวันนี้น่ะ หนูน่าจะต่อ EP 2นะคะพี่ๆเพราะว่าหนูน่ะได้เดินเข้ามาลึกกว่าเดิมนะคะนี่จะต่อ EP 2ให้พี่ๆดูนะคะ คลิปแรกก็ไปดูได้นะคะพี่ๆอันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ EP 2นี่เดี๋ยวเราจะดูพานสาย หว่านลูกอ๊อดเลยนะคะไป
โอ้โอ้ เอาไปค่ะ
ได้
อุ้ย
อุ้ย
คงดี
มันวิ่งอยู่ข้างบนนะเนี่ยมันไม่ได้วิ่งอยู่ข้างล่างนะ ว่า
มันลงไปข้างล่างแล้วด้วย
นี่มันอยู่ข้างบนหนูนี่มันอยู่ข้างบนลูก เอ็มมัน
พี่แบ๊ว
มันอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ด่าเนาะ เออฟังคุณเนาะจะฟังคุณเนาะ
นี่ได้สองตัว
เออ
หมดประมุงนี่ไปเลย
นี่เนี่ยโอ้ยฟังคุณโยนด่าโยโย่
นั่นนั่น
พี่แบ๊วเนี่ย
No, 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 คนไหนยังว่าได้มาควาย
มันก็ข้างกันเดินก็
เออ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้ยฟังคุณว่าเด้อเออเรื่องนี้ฟังคุณเนาะ
ยินแทบตาย
นี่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  มันนั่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 นตัวเล็ก
อืม
หนูจะมีทางเดินที่มีบอกนะ
เอาโห
ให้ให้ให้
มาอยู่ทางนี
ขอขอ้ ขอขอขอ
ผมคือข้างบนนี่กูก็มองไม่เห็นละ
แม่พาขึ้นข้างบนนี่
เนี่ย
เนาะเนาะเนาะบ่
เดี๋ยวเรา
เลี้ยงได้ยังน่าจะเลี้ยงวี มาแล้วสาพ่อมา โอ้ลาทาบอลแล้วเหรอ
เริ่มจะเย็นแล้วดูมันก็ออกมาแล้วดิ
เออก็รีวิวไอ้ไม่มือเยอะเนาะ
ไม่ใช่นะบะคุยลังฟันเล่
我ทางไหนจ้ะ
เอาไม้ออก อืม เออ
ไม่รอพี่เลย วันนี้จะเดินทางน้ำเลยเหรอแม่
ลูกเดินไปตอนนั้นมันมีถามมันไง ที่ไม่ลงเนี่ย
อืม
ถ้าตักลูกเกินเนี่ยไหนต้องถอยต้อง
รับแม่เลย
รอตอนนั้นแล้วลูก
เดี๋ยวปะ
โอ้มันโอ้ตาคุณเลย อามาอยู่บนตาวิ่งไม่ต้องขึ้นมาเลยตาวิ่ง
พี่แบ๊วอ้าว
ว่า
ได้แล้ววิ่งเป็นก่อนลูก อ่ะ มาทำบ้าง
เดี๋ยวเฮ้ย
โอ๊ยตก แกเอ็มมาเหรอแม่แกมาเหรอ
โอ้ยแล้วก็เบา
เออโยโอ้ตากระลุกเลยโย โอ้ย
นี่นะคะ กำลังไล่สวิง ลูกอ๊อดแล้วก็กุ้งอย่างชุลมุนนะคะ ลูกอ๊อดก็วิ่งไวมากๆเลยนะ
เดี๋ยว
ว่ายน้ำอย่างไว
นี่อ่ะ เอ้าแม่ เออละเอาคุยที่เขาละ
คืออะไรอ่ะ
ลูกออก พอแล้วก็พอ
你汤了是胖乎乎。
ไปเสียหนูไว้นะ
เอา
มาต้องให้มันต้องดีเลย
อ๋อ
น้ำก็ถึงหัวเขาอีกแล้วนะคะทุกคน
น่ะ ไม่ได้ สองตัวนี้ให้ก่อน
น้ำก็ลึกอยู่นะ
อ้าว
ถึงหัวเข่าเลย
อืมแลกกัน
แรกกันก็ นั่นแหละแต่
ตั้งตรงไหน
ตาตรงมีใบไม้อะ
ไหว
เดี๋ยวหมดตั้งไม่เชื่อ
<laughs> เราจะลุ้นกันว่ามีหรือไม่
อืม
คำเดียวว่าไม่มีก็จบนะคะ
นี่มันจะทำข้างบนนะ
แป๊บหนึ่งนะ ให้พ่อพี่ว่านนะทางนั้นอะรอก่อนอย่าเพิ่ง
โอ้ยแข็ง
อ่ะมันก็ต้องแข่งแล้วไม่แข่งก็เล่นเล่นนี่
น้ำลึกอะจะถึงตูนหนูแล้วน่ะ
เดือดข้างๆ
อ่ะนี่แม่เนี่ย อ่ะ นี่คือใครในตะอุ้ยอ่ะ
อันนี้หนูทำได้บ่อย
หนูทำได้
<laughs> น้องดาทำได้นะคะ เอ้ยน้องดาสวิงได้ก็ได้นะคะ
ดูปังมัน
อย่าถ่ายเลยค่ะตรงปาก
ทำไม
นี่ดูกันนะ ดูปากมันนะคะ เฮ้ย
เอา
เก็บ
อ้าว
อันนี้ นี่
จับได้อีกแล้ว สองตัว
น้ำน่าเล่นน่ะแต่ว่าเล่นไม่ได้อ่ะ
ถ้าเกิดว่ามันกัดเราได้มันก็กัดเราเลย แต่มันไม่มีฟัน
อู้ตัวดอ
ดูดิ
อุ้ย
เฮ้ย
กลับมากลับมา
อยู่กันเลยอยู่ มองอย่างนี้น้ำไม่ลึกนะคะ นี่นะคะพี่ๆมองอย่างนี้น้ำไม่ลึกนะ
อ่ะ
แต่ถ้า
เมื่อกี้ที่พ่อเดินที่ตรงกัน
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยลึกมาก ยังลึกเลยนะ เป็นไงล่ะ น้ำลึกนะจ๊ะว่าบ่ได้ เดินไปอีกนิดก็จะจม ทางกันหลบก็ต้องระแวงนะคะระแวงไม่พอต้องระวังด้วยนะคะ ตรงเนี้ยที่มันลึกๆอ่ะ
ช่วยเอาใบไผ่ออกหน่อยดิ
เดี๋ยวไอ้
กำลังแกะอันนี้นะขี้ตะไคร่หรือว่าพวกกิ่งไม้ใบไม้ที่แบบติดแห่อยู่นะ ให้แม่นะคะ อุ้ย
ไฟมันดู
อุ้ยอุ้ยแมลงอะไรกัดตีนค่ะ ไป
ก็ลงมาเลยได้แล้ว
เดี๋ยวจะตัดอีกตอนหนึ่งเลยนะคะพี่ๆเอาตามที่ถนัดเลยครับ เฮ้ย
เนี่ยจะขึ้นเดินมันอยู่ตรงนั้นให้ไปไหนแล้ว
ครับโอเคโอเค
หายไปไหนแล้ววะ
เจอป่ะ
เจอแต่วิ่งไว
เจออยู่ เจออยู่
น้ำลึก
น้ำลึกก็ ยิ่งนานก็ลึกยิ่งนานก็ลึกแล้วก็ต้องยกกระเป๋า ต้องเหยียบดีๆนะ <coughs> โอเคค่ะเหยียบดีเลย ดีเลย อยากจะนั่งพักสักหน่อย แต่จะนั่งพักไม่น่าทัน คนปวดท้อง ไปทางนี้ก็ได้ ไปทางนี้
มาไปได้ตรงนี้ค่ะ
นี่ป่าก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะพี่ๆเนี่ย
มา
ต้นมอสก็
มาเนาะ
เกาะเต็มระบบเลยนะคะ เกาะไม้ด้วยนะ เกาะไม้เกาะหินเกาะรากไม้ต้นมอสเกาะหมดเลยนะคะ เพราะตรงนี้เนี่ยสดชื่นอุดมสมบูรณ์ หายใจ จะไปทางบกละกัน
คือข้างเจ้าเราแล้วก็ นี่มันก็น่าทำเลย
โอ้อะ มีไหม หิน ว้ายเลยนะ ไอ้นี่นะไม่รู้ เราต้องนุ้ยต้อง อันนี้เห็ดนี้กินได้นะคะพี่ๆแต่หนูไม่กินดีกว่า นี่นะคะพี่ๆ เขาบอกว่าถ้าเห็ดอะไรที่มันเกาะไม้เนี่ยกินได้นะคะ สวยมากๆมันขึ้นอย่างนี้ แหล่งน้ำธรรมชาติ
ตัวเนาะ ได้อีกตัวนึง
โหน้ำใสเหลือเกิน ชอบมาก
เราบอกว่า ในกล้องเนี่ย
ๆนี่ ให้พี่ๆดูไหมใต้น้ำมันลึกๆเนี่ย
ยาเพิ่ง
น้ำใสเนาะ ใสมากๆเลยอ่ะ
โอ้เหลืองที่เดือแล้ว
มีลูกออสด้วยต้องให้หนู
เราพ่อละโทรเราไปประจำกันนะ
พี่อยากดูหรือเปล่าใต้น้ำ
เนี่ยตรงเนี้ยมองแล้วเนี่ย
นี่นะ น้องดาจะตัดนะพี่ทำไมเล่า ไม่เป็นไร โบเป็นอย่างค่ะ โบเป็นอย่างค่ะมันเลยไปแล้ว ข้างบนแหล่งนู้นเดี๋ยวจะตัด ไปให้พี่ๆดูข้างบนแหล่งนู้นนะคะพี่ๆแต่ยังไม่ถึงนะ นี่นะคะพี่ๆนี่ลูกเนี้ยที่ตอนเริ่มคลิปนะคะนี่ที่ถ่ายดูนะเจออีกต้นหนึ่งแล้วนะอันนี้เป็นลูกที่สุกของมันนะคะลูกใหญ่ ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะดีหรือเปล่าอ่ะป้าลองแกะดู
เอามีดมาเอามีดมา
ปูละ
น่าจะ ไม่รู้นะไม่ดี นี่นะคะพี่ๆ
เออ
ไม่อันนี้มันไม่ดีนะคะพี่ๆ
หวานป่ะ
ไม่มันไม่หวาน
ถ้ามันจะสู้แล้วมันจะ สีแดงแป๊ะเลยมันจะหวาน
ค่ะอันนี้มัน
ข้างในอ่ะมันจะเมื่อปีเมื่อมีวูดอ่ะ
ไม่ดีแล้วนะคะพี่ๆ แต่ตรงสีเหลืองๆยังกินได้อยู่ใช่ไหมแม่
เอามันนี่พ่อค่ะที่นอนพ่อมันจะวูดไปถึงทีนะ เออเอามันนี่พ่อค่ะที่มันไม่เอานะ
แต่เราจะทิ้งไปเลยนะคะพี่ๆเหมือนลอยกระทงเลยอ่ะ ใช่
เอาละเอามีดมา
นี่นะคะจะเด็ดไป 2-3 ลูก
แกก็ตั้ง ทิ้งทิ้ง
จะให้ป้าปีนไปเอานะคะ แป๊บนึง
ตรงรอบน้องเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นะคะพี่
แล้วก็หมอหมอพี่ อ่ะเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวละ
นี่นะคะพี่ได้เป็นพวงแล้วนะ หมด จะใส่ในกระเป๋าเลยนะคะ จะเดินไปทางนู้นต่อเลยนะคะ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิม อุ้ยมันไม่ดีมันไม่ดีมันมีตัวอะไรอยู่ไม่รู้ โหมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ๆดำๆเล็กๆน่ากลัวมากเลย มันแบบยักษ์ใหญ่อะ
แล้วถ้าน้องหาแก้ให้ดูดิ
ไหน
พูดเลยเออ
แกเสร็จแล้วเหลือแค่ผูกแห
แหวะมันมาก็ เออพูดเลยพูดเลย เออเนี่ยเอาแค่นั้นแหละพอแล้ว
โอเค
ก็พูดใจ
พี่ๆตอนนี้เนี่ยหนูก็ จะขอจบคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพราะว่าหนูคิดว่าน่าจะต้องขึ้นไปอีกไกลเลยนะคะพี่ๆแถมแบตหนูนะก็จะหมดแล้วนะหนูก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม กด Subscribe ที่สำคัญเลยนะคะพี่ๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย